สวัสดีครับตั้งแต่ที่รัสเซียลุกรานยูเครนแน่นอนว่ามาด้วยความหวังหวังว่าทุกอย่างจะง่ายและก็จบเร็วรัสเซียประเมินไว้แบบนั้นความมั่นใจของรัสเซียถึงขั้นขีดเส้นไว้ล่วงหน้าว่าจะปิดทางออกสู่ทะเลของยูเครนยึดโอเดสซาเชื่อมต่อไปทรานนิสเตรียในมอลโดวาอย่างที่พูดไว้ว่ารัสเซียประเมินยูเครนไว้ต่ำมากคิดว่าสิ่งที่รัสเซียมีอยู่จะเอาชนะยูเครนได้แบบสบายต้องย้ำอีกครั้งว่ารัสเซียต้องการจบเร็วแต่มันก็เกิดเหตุการณ์ช็อกโลกแอดมินใช้คำนี้นะครับกำลังของรัสเซียโดนทุบที่กรุงเคียฟแผนการทุกอย่างล้มระเนระนาดนี่คือเรื่องช็อกโลกอย่างแท้จริงแอดมินเชื่อว่าในตอนนั้นในห้องวอลลุ่มของรัสเซียปูตินก็คงโมโหเก็บทรงไม่อยู่มือสั่นหน้าแดงอาละวาดใส่รัฐมนตรีกลาโหมและก็ผบ.ต่างๆที่เป็นกุนซือวางแผนในครั้งนี้เพราะว่าปูตินออกตัวไว้เยอะแต่ก็ต้องสู้นะครับส่งกำลังรบพิเศษเข้าไปกรุงเคียฟนี่คือแผนสองแต่ว่ารบพิเศษของรัสเซียก็ถูกละลายอีกมันจำเป็นต้องล่าถอยจากกรุงเคียฟนี่คือความอับอายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติการมีชีวิตของปูตินพยายามแล้วไม่ได้ก็ต้องถอยนะครับแล้วเหตุการณ์ก็เป็นเหมือนทุกวันนี้ก็คือยืดเยื้อ การที่บอกว่ารัสเซียตั้งใจดึงสงครามเพื่อทำให้ตะวันตกเดือดร้อนก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่ายิ่งสงครามยืดเยื้อเท่าไหร่ความอายของรัสเซียก็เพิ่มขึ้นความเสียหายของรัสเซียก็เพิ่มขึ้นเผด็จการจะให้ความสำคัญกับหน้าตาตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งเสียหน้าไม่ได้นะครับแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ได้เป็นผลดีต่อหน้าของรัสเซียเลยต่อให้รัสเซียยึดพื้นที่บางส่วนของยูเครนได้แต่ว่าสภาพของรัสเซียแทบไม่มีความน่าเชื่อถือยิ่งเห็นสภาพของรัสเซียต้องไปขออาวุธจากอิหร่านเกาหลีเหนือนี่คือจุดด่างพร้อยในชีวิตของรัสเซียปูตินไม่อยากอยู่ในสภาพนี้แต่ว่าจำเป็นนะครับปูตินจะเอาหน้ารอดอย่างไรในคดีนี้เพราะว่ามันเจ็บทุกทางนี่อยู่แล้วไม่ว่าออกทางไหนก็แล้วแต่นะครับหลายคนมองปูตินเข้มแข็งหลายคนวิเคราะห์ท่าเดินของปูตินว่าเป็นท่าเดินของสายลับที่มือข้างหนึ่งจะไม่แกว่งแต่ว่าแอดมินมองว่ามันเป็นความเขินของปูตินไม่รู้จะวางไม้วางมืออย่างไรเมื่ออยู่ต่อหน้าสาธารณะหรือว่าคนเยอะๆปูตินยังมีความอ่อนไหวด้วยสถานการณ์ที่เลยเถิดแบบนี้เชื่อว่าปูตินนอนตาไม่หลับแน่นะครับ อย่างที่ชาวโลกส่วนมากรู้ยุทโธปกรณ์ของรัสเซียค่อนข้างล้าสมัยอาศัยปริมาณอย่าลืมว่ายูเครนได้รับยุทโธปกรณ์จำกัดทั้งปริมาณพิสัยและก็ความทันสมัยมันก็ยังขนาดนี้มุมมองการผลิตยุทโธปกรณ์ต่างกันระหว่างรัสเซียกับตะวันตกรัสเซียอาศัยขนาดที่ใหญ่และก็ปริมาณที่เยอะส่วนตะวันตกเน้นความแม่นยำเน้นความคล่องไม่ได้เน้นขนาดนะครับหลังจากสู้กันมาสองปีกว่าตอนนี้รัสเซียรู้แล้วว่ารัสเซียต้องการความแม่นยำที่ผ่านมาอาวุธของรัสเซียที่โจมตียูเครนก็ไม่ได้มีความแม่นยำมากนักทั้งขีปนาวุธร่อนขีปนาวุธความเร็วสูงยิ่งอาวุธที่ใช้กับเครื่องบินในการโจมตีภาคพื้น รัสเซียไม่มีอาวุธนำวิถีนะครับมีแต่อาวุธปล่อยธรรมดาตามยถากรรมทำให้เครื่องบินของรัสเซียต้องบินเข้ามาใกล้เป้าหมายก็เสี่ยงต่อระบบป้องกันของยูเครนช่วงหลังมาเครื่องบินของรัสเซียไม่มาแล้วไม่มีการโจมตีทางอากาศรัสเซียก็ไม่ได้เปรียบก็ต้องหาวิธีการนี้อยู่แล้วอาวุธปล่อยโจมตีภาคพื้นของรัสเซียไม่นำวิถีอยู่แล้วแต่ว่าตัวอย่างจากตะวันตกที่อัปเกรดอาวุธธรรมดาให้มีความแม่นยำขึ้นโดยการติดปีกบังคับทิศทางได้แม่นขึ้นไปได้ไกลขึ้นอย่าง จี บี ยู สามสิบเก้า อันนี้เป็นต้นนะครับรัสเซียต้องการแบบนี้เพื่อที่จะไปใช้โจมตียูเครนได้บ้างจากนอกระยะ แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับอาวุธของรัสเซียส่วนมากยังเป็นโครงการอยู่ยังไม่เสร็จทั้งตอร์ปิโดยักษ์โพไซเดนขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะ สี่ร้อย กิโลเมตรขีปนาวุธไฮเปอร์ซอนิกหลายรุ่นแต่ว่าเอามาคุยไว้ก่อนนะครับส่วนชีวิตจริงรัสเซียต้องมา modify อาวุธยุคโซเวียตมาใช้ไปก่อนรัสเซียต้องการโจมตีภาคพื้นที่ปล่อยจากนอกระยะที่มีความแม่นยำขึ้นแต่ว่าธรรมชาติของรัสเซียชอบขนาดใหญ่รัสเซียจึงไปเอา FAB 3000 มาใส่ชุด kit หรือว่าปีกแผ่นหางก็เพื่อโจมตียูเครนตอบโต้ยูเครนที่ใช้ทั้ง เจ แดม อี อาร์ Hammer โจมตีรัสเซียบริเวณชายแดนคาคีฟโดยติดกับมิก ยี่สิบเก้า รัสเซียไม่ยอมต้องบินสู้และก็หวังกับ FAB 3000 ลูกใหญ่หวังว่าไม่โดนเป้าหมายก็สร้างความเสียหายให้เยอะไว้ก่อนนะครับ FAB 3000 ก็คือความหวังของรัสเซียแม้ว่ามันค่อนข้างยากที่จะส่งเข้าไปโจมตียูเครนรัสเซียก็มีหลาย FAB FAB ห้าพัน ก็มีก็คือน้ำหนัก ห้าพัน กิโลกรัม FAB เก้าพัน ก็มีก็คือน้ำหนัก เก้าพัน กิโลกรัมแน่นอนว่า FAB 3000 ก็มีน้ำหนัก สามพัน กิโลกรัมหรือว่า สาม ตันนะครับซึ่งไม่ใช่อาวุธใหม่เป็นอาวุธยุคโซเวียตแต่รัสเซียนำมาผลิตเพิ่มเพื่อใช้โจมตียูเครนการผลิตอาวุธของรัสเซียไม่ใช่การคิดค้นใหม่นะครับแต่ว่าเป็นการเอาของเก่าของโซเวียตมาผลิตใหม่การเลือก FAB 3000 รัสเซียต้องการความรุนแรงในขณะเดียวกันก็ต้องคิดถึงเครื่องบินที่จะแบกขึ้นไปด้วย FAB 3000 ต้องใช้ตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ในการแบก su34 su35 แบกไม่ได้แล้วครับ FAB ห้าพัน FAB เก้าพัน มันหนักเกินไปหาเครื่องบินแบกยากรัสเซียเลือก FAB 3000 ยังพอไหวเพราะว่าตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ยังพอมีความเร็วอยู่บ้าง คำว่า FAB มาจากฟูกัสนายาอาเวียบอมบ้าก็คืออาวุธทำลายแรงสูงอากาศสู่พื้นมีตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ลูกเล็ก สามพัน ก็คือกลางๆนะครับปกติมันเป็นถังเหล็กบรรจุดินตามที่แตกตัวได้ดีอันนี้แอดมินพยายามเลี่ยงบางคำที่พูดไม่ได้หวังว่าผู้ชมคงเข้าใจรัสเซียหวังว่า FAB 3000 จะทำให้ยูเครนนี่หนาวสั่นโดยการติดเคบปล่อยจากนอกระยะและรัสเซียเอา FAB 3000 มาใช้ในแคว้นคาคีฟโจมตีฐานที่มั่นของยูเครนรัสเซียได้พิกัดมาล็อกเป้าแล้วก็ปล่อยออกไป แน่นอนว่าอาวุธของรัสเซียพูดไว้ว่าแม่นยำสูงทุกอย่างนี่อยู่แล้ว แต่ว่า FAB 3000 พลาดเป้า พิสัยของ FAB 3000 ก็คือ แปดสิบ กิโลเมตร แค่ แปดสิบ กิโลเมตรก็ยังพลาด ไกลกว่านั้นไม่ต้องถามนะครับ แน่นอนว่าด้วยความที่ FAB 3000 เนี่ยบรรจุ สาม ตัน เท่าแรงของ ที เอ็น ที หนึ่งจุดสี่ ตัน แม้ว่าจะพลาดเป้าหมาย แต่ก็สร้างความเสียหายได้เป็นรางวัลปลอบใจ ถามว่าพลาดเยอะไหม จากภาพก็น่าจะพลาดประมาณ หนึ่งร้อย เมตร อาจจะมองว่าไม่ห่างนะครับ แต่ว่าในทางการทหารแล้วถือว่าห่างเยอะ ความคลาดเคลื่อนของอาวุธตะวันตกอยู่แค่ หนึ่งถึงสอง เมตร ไม่เกิน ห้า เมตร แต่ว่า FAB 3000 ถือว่าต้องปรับปรุงอีกเยอะ อาจจะมาจากชุดนำวิถี ยู เอ็ม พี เค Universal Modular Platform Kit ที่รัสเซียผลิตขึ้นมาเองนะครับ ยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอ อีกอย่างน้ำหนัก FAB 3000 น้ำหนักเยอะ คีบปรับทิศทางนี่ปรับยาก น้ำหนักน้อยๆจะปรับทิศทางได้ง่ายกว่านะครับ และนี่คือครั้งแรกที่รัสเซียใช้ FAB 3000 กับยูเครน มันน่าตื่นเต้น กองเชียร์รัสเซียก็คงเฮฮาดีใจ ว่ารัสเซียเอาจริงแล้ว ยูเครนงานหนักแล้ว ข่าวเดียวกันนี่แหละครับ แต่ว่าฝ่ายรัสเซียจะไม่เสนอว่า FAB 3000 นี้พลาดเป้า ก็คงขึ้นหัวข้อว่าช็อกโลก หรือไม่ก็ข่าวด่วนข่าวร้อน รัสเซียใช้ FAB 3000 แล้ว สงครามยกระดับแล้ว จริงๆ FAB 3000 เป็นอาวุธในเชิงยุทธวิธีต้องโจมตีเป้าหมายที่สำคัญ ไม่ใช่อาวุธทั่วไปที่จะเอามาใช้แบบเยอะๆได้ แน่นอนว่าครั้งนี้รัสเซียคงใช้ tu ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ปล่อย FAB 3000 จากเขตตัวเองในเบลโกรดก็เพื่อโจมตีคาคีฟ แต่ว่าเป็นคาคีฟรอบนอก แพทริออตต้องมาแล้ว FAB 3000 ระยะ แปดสิบ กิโลเมตร แพทริออตระยะ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับว่ายูเครนจะเอาแพทริออตไปคาคีฟได้ไหม ถ้าเอาไปได้ก็มีโอกาสสกัด tu ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ของรัสเซียได้ รัสเซียก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ สรุปรัสเซียพยายามโจมตีทางอากาศด้วยการอัปเกรดอาวุธปล่อยจากนอกระยะ ปล่อยได้มาได้แต่ก็ยังพลาดเป้าต้องปรับปรุงอีกพอสมควร โดยธรรมชาติแล้วนะครับ อาวุธของรัสเซียจะไปแม่นกับโรงเรียน โรงพยาบาล สนามเด็กเล่น สนามหญ้า อพาร์ตเมนต์มากกว่า ที่จะเป็นที่มั่นทางการทหารนี้อยู่แล้ว ก็ต้องปรับนิสัยตรงนี้ด้วยนะครับ